มา
อสู ร
come on come on
พีเค
come on ได้แค่ไหนได้กี่น้ำไปได้สักกี่น้ำก็มาดิ thank you for heart ด้วยครับ
ปอบสยาม one two สิบ สอง เก
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ม let's go
มือหัวใจ
พี
ไหนไปได้กี่น้ำไหนไหนสู้มาก็พร้อมบวกเสมอ
เค และในรอบนี้นะถ้าเขายัง win นี้ได้นะครับ หนึ่งหมื่น point ขึ้นไป
พร้อมเสมอ ไหนไปได้เท่าไหร่
ผมจะไถข้างออกให้
Come on, let's go point battle fighting fighting point point up we point up high you knew you knew point point you knew Let's go. Thank you, Enima. I love you so much, Enima. Enima, I love you. Enima, thank you.
สามัคคีไว้น้องพี่
Thank you for winner, Enima.
แปดพัน
Enima, I love you, Enima.
ห้าร้อย I love you ทีมอสูรไทยแลนด์
I I miss you, Enima.
สามัคคี ไว้น้องพี่แปดพันห้าร้อยยูเรามา
I get to see you nice to see you, Enima.
คอยจิ้มจอกระชากคะแนน
Thank you for support me, Enima.
ไว้นะห้าเอ็ม
Very thank you.
โอ้ my god ทีมอสูรไทยแลนด์
ไหนไปได้แค่ไหนก็มาดิ ก็พร้อมอ่ะสวัสดีครับสามพันคนดู
ทีมอสูร ทีมอสูรทีมอสูร
ทีมป๊อป come on ทีมป๊อป
ทีมอสูร
come on
ทีมอสูร
ทีมป๊อป
ทีมอสูร
come on ก็มาดิ
ทีมมินิส
พร้อมเสมออ่ะก็ชนะไปแล้วเมื่อกี้เห็นคาตาไหนพูด
สามัคคีไว้น้องพี่ทุกคน สามัคคีไว้ทีม
ไหนพูดอ่ะไหนพูดไหนคำพูดเมื่อกี้ไหนย้อนรอยคำพูดหน่อย
เขายังจะมีไหม เขายังจะมี power ไหมเขายังจะมี power ไหม
พูดอะไรไว้ให้ให้จดจำคำพูดด้วย แพ้แล้วเป็นไงรู้สึกบางอย่าง รู้สึกบางอย่างเดี๋ยวชาติดูด้วยเลยก็จะแพ้ต่อต่อไป
แพ้แล้วเป็นยังไงคุณยังจะมี power เกมนี้ไหม
สวัสดีสามพันคนดูด้วยนะ
เกมเดียวผมคิดว่าฟลุก
ขอบคุณนะครับ ได้เห็นยัง ผมบอกแล้วเป็นไง
ผมคิดว่าฟลุก
ครับเป็นพูดคำพูดคำจา
ผมคิดว่าฟลุก
โหอย่ามั่นใจอะไรเกินก็บอกแล้วชนะมันก็ชนะจริงๆเอ็ม
ผมคิดว่าฟลุก ไอ้มาเฟีย
วี พี Enima เอ็ม
ไอ้มาเฟียอินเตอร์เน็ตไทยแลนด์ผมคิด
วี พี
ว่าฟลุกทุกคนผมคิดว่าฟ
เอ็ม วี พี Enima thank you so much thank you Enima
ลุก เก้าพันยน
thank you so much Enima Enima เดี๋ยวได้ดูสวัสดีสามพันคนดูนะครับจะเห็นได้เห็นอีก thank you นะครับ for super car sport car big sport car big
I love you team I love you team I love you team
thank you Enima for big car ครับ
Two minutes
มี ได้
two minutes สอง นาทีนะน้องพี่สามัคคี
super car
ไว้ทุกคนค่อยๆกระชากคะแนนต่อเนื่องไว้นะที่ประชาต่อเนื่องไว้นะอย่าให้เขาจับทางเราได้
super car drive โหลด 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 TikTok มาดิเจ็ดร้อยคนดูขอบคุณนะครับขอต่อให้กัน
อย่าให้เขาจับทางเราถูก อย่าให้เขาจับทางเราได้
มาดิก็หลักพันแล้วอะหลักพันแล้วอะก็จะหลักพันแล้วอะก็มาโถ
อย่าให้เขาจับทางเราถูก
ถ้าเป็นพูดหรือเครื่องเริ่มร้อนนะครับ สวัสดีสามพันคนดูนะครับ เครื่องเริ่มร้อนแล้ว เครื่องเริ่มร้อนแล้ว เครื่องเริ่มร้อน
จ้า from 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 จะบาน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 ถีไป อสูรไทยแลนด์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 
โอเคแพ้เลย
ทีมอสูร สามัคคีไว้น้องพี่สามัคคีไว้ Oh my god
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับ
Oh my god เอาละพี่น้องทุกคนจิตที่รวมนะจะบันไฟ
ยังเลย
จะบันไฟ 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 Thank you team. I love you team. Thank you, thank you, thank you, thank you. สามัคคีไว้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 
เลยแพ้
สามัคคีไว้ you power power power.
All heart, all fire, all heart, all heart, battle winner,
One minute, one minute, one minute, one minute,
battle winner, all heart, all heart fighting.
one minute.
Never give up me just winner. Now game me just winner.
Speed ไว้น้องพี่ speed ไว้
โอ้ห่างเยอะว่ะ สวัสดีสองพันหกร้อย
speed ไว้ทีม
คนดูด้วยนะครับ
speed ไว้ทีม speed ไว้ทีม speed ไว้
โอ้
Oh my god อสูรไทยแลนด์ Oh my god.
คะแนน คะแนนห่างเยอะไป สวัสดี สองพันหกร้อย คนดูด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ เก้าร้อย point นะครับ สวัสดีนะครับ Hello two thousand six hundred. Thank you for nine hundred and eighty point eighty point.
I love you team. Thank you team. Thank you team.
And
Thank you team.
fourteen, sixteen, twelve, eleven, ten, nine, seven,
อสู
six,
ร ทีมอสูรทีมอสูรทีมอสูร
two.
win.